หากท่านกำลังตามหาร้านอาหารเช้าที่มีติ่มซำแซ่บๆและมีให้เลือกหลากหลายของนึ่งของทอดมีฮอดบักกุเตที่รสชาตินัวแล้วก็ยังหอมเครื่องยาจีนโคตรๆร้านนี้มีชื่อว่าโฮซันน่าเป็นร้านที่มีบรรยากาศชิลๆร้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามปิดทุกวันพุธเดี๋ยวพิกัดร้านจะบอกอีกที่ท้ายคลิปนะครับนอกจากติ่มซำแซ่บๆและบักกุเตแล้วเขาก็มีอาหารใต้ให้เลือกอีกมากมายผมยังไม่เคยกินเลยใครเคยกินมาก่อนแล้วรสชาติเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและนี่ก็คือน้ำชาที่เขาเสิร์ฟให้กินฟรีทุกโต๊ะรสชาติโคตรดีและหอมมากๆชานมมาเลเขาโคตรเข้มข้นแนะนำให้ลองอีกหนึ่งความเข้มข้นของทางร้านก็คือบักกุเตเอากระดูกหมูอ่อนเปื่อยๆมาราดด้วยน้ำจิ้มที่เขาให้มาโอ้โคตรของโคตรแซ่บซดน้ำซุปยาจีนตามโคตรโล่งคอขนมจีบปลาโรยด้วยไข่กุ้งและกระเทียมเจียวตัวนี้หอมและอร่อยเกินคาดมากขาไก่ก็เปื่อยนุ่มและนัวไข่ปลาหมึกเด้งๆราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยจนหยุดไม่อยู่ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วก็รสนวลละมุนลิ้นดีขนาดจากของนึ่งมาดูของทอดนี่คือฟองเต้าหู้สอดไส้กุ้งทอดจิ้มด้วยน้ำจิ้มบ๊วยรสเข้ากันดีโคตรๆปาท่องโก๋ของที่ร้านนี้ผมแนะนำเลยนะครับกรอบนอกนุ่มในอร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนไข่เยี่ยวม้าของเขาก็ไม่มีกลิ่นฉุนอร่อยเด็ดเลยทีเดียวบะหมี่ซี่โครงหมูอบโบราณน้ำราดโคตรนัวซี่โครงหมูโคตรนิ่มนี่มาดูพิกัดร้านกันนะครับเริ่มต้นด้วยกันอยู่ฝั่งตรงข้ามโกลบอลเฮาส์สาขาแยกสามพร้าวพอถึงแยกสามพร้าวเลี้ยวซ้ายจะเป็นการไปเข้าเมืองเลี้ยวขวาจะไปทางบ้านสามพร้าวแต่ว่าเราจะตรงไปนะครับเลยแยกสามพร้าวมาเรื่อยๆจะเจอร้านโรงอยู่ซ้ายมือตรงมาอีกจะเจอโรงแรมนายดีจากโรงแรมนายดีมาอีกนิดนึงก็จะเจอทางรถไฟให้เราชะลอพอเห็นป้ายแดงๆที่เขียนว่าโฮซันน่าก็เตรียมเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านการ์เด้นโฮมนะครับตรงไปเรื่อยๆจนสุดทางจะเห็นป้ายเขียนว่าโฮซันน่าอีกครั้งให้เลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปสุดก็จะเจอร้านโฮซันน่า
ทั้ง มี แล้ว เขา แต่ และ โอ้ ขนม เจ้า อยู่ บ้าง เอา นั่น บาท สา พอ ถ้า เลี้ยว แต่ รถ ตรง ถัด